ลูกใครนี่นะ
โอ้ย ลูกมันจะใส่ยังวังสั่น
เอาลูกโยร้อยเอ็ดนี่ละ
ปาดมาใครไปทั่วที่แท้
โอ้ยไปใส่เสื้อหันละคอยคนผู้ดีเนาะ ขนาด
แต่งโตมากพร้อม
แต่งตัวมาความเสียมาล่ำเป็นนางเอก
ฮะ
แต่มาฝากมาล่ำเป็นนางเอก
ไม่มันสิเป็นนางเอกตะน้อยแท้
เอาเรียกแม่มันแห้งเลย
หมายความว่าเสียมาฝากพี่ฝากน้องแม่นบ่
แม่น
ครับมาขึ้นเวทีเป็นมือแรก
มือแรกเลย
ฟังเสียงว่ามาจากอำเภอศรีสมเด็จว่าสั่นนะครับขึ้นเวทีเป็นมือแรกปกติวงเฮากับบ่มีจ้าเถื่อ
เนี่ย เออ
นะครับพอดีมากก็คือพอตอนเจ้าของไปสมัครเป็นหมอลำที่แรกอายุ12ปีพุ่นเด้
นี่
ไปอยู่น้ำพอนพดล12ปีเดี๋ยวสัมภาษณ์อีนางนี่ก่อนว่าอายุจักปีอีหละรายงานตัวสะก่อนครับ
ยับไปใกล้ๆพ่อใหญ่บอยลูกไป
ค่ะสวัสดีค่ะ เด็กหญิงปวรัตน์บรรเทานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำมนต์ค่ะ
น้องน้ำมนต์มาจากบ้านใดครับ
บ้านเมืองเปือย ตำบลเมืองเปือย อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้มันเมืองเปื่อยศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องปรบมือสวดๆแน่ อีหลาอายุจักปีเรานั่ง
11 ปีค่ะ
โอ้ย อายุ11ปีมื้อนี้มาอย่างวัตถุประสงค์เนี่ย
เอาทำไมจำศีลมันใส่ชุดนี้ทีเนาะ มันสว่าง
มาสมัครเป็นนางเอกค่ะ
เอา
เออ
นั่งเอกยังไหนชื่อสิผู้น้อยแท้
นางเอกโตน้อยแต่ใจใหญ่ได้อพ่อ
นั่งเอกตัวน้อยแต่ใจไงว่าสั่นเมืองร้อยเอ็ดนี่ใจไงอยู่แล้ว
แอน
เอาคันสมมติว่าเสียเป็นหางเครื่องบ่เอาบ่บ่เป็นบ่
บอค่ะ หนูมาสมัครเป็นนางเอก
สู้เขาได้ลูก
สิเป็นนางเอกอย่างเดียวเป็นหางเครื่องก็บ่เป็น
บ่
เป็น
ปกติมาฮอดแล้วจะต้องเป็นหางเครื่องทดสอบภูมิคุ้มกันก่อนจึงสิได้เป็นนางเอกอันนี้มั่นใจแสดงว่าเสียงดีแม่นบ่
บ่ได้ ดีแล้ว มึงจะไปเต้นไม่ได้กินแต่ไก่
เสียงดีแม่นบ่
กะดีอยู่ค่ะ
โอ้มั่นใจเอาความมั่นใจมากเกินร้อยเป็นอย่างจังได้อยากมาอยู่หมอลำใจเกินร้อยหมอลำหลายหลายได้เดี๋ยวนี้
เพราะว่าอีพ่อบอยรอค่ะ
รับเลยลาบ่ต้องร้องไป ตัดสุดให้ไหมเดี๋ยวมืออื่นพ่อสิพาไปเสริมดัง
มึงตาบอดที่กูถามมึงไง รออยู่ใส่เลยนี่รออยู่ใส่
กะรออยู่
ย่องมารออยู่แต่เสียที่มาเอื่นพ่อนี่แหละ
อีตัวเมื่อเอิญพ่อลุง
สัมภาษณ์แล้วแม่เราเกิดรุ่นข่อยอยู่2 ปี
เนี่ยก็พอดีก็จะได้เป็นลุงเขา
เอิญพ่อกับกูเป็นอย่างดอกว่าจะเอิญพ่อใหญ่ ตกใจไปเอาอีละมื้อนี้สิมาห้องเพลงอย่างให้พี่น้องฟัง
เสียงจากสาวลาวค่ะ
เอาเสียงจากสาวเล่าวจากน้องน้ำมนต์อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องพิจารณาเอาเด้อ
ลองมวนๆเด้อ
บอยพี่น้องบอย
เสียงจากสาวศรีสมเด็จ
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไอ้แล้วฟังไอ้ถึงข่าวฝากมาก็เนื้อหางยาวเขาจะมาได้ยินใจสาวลาวที่พอใจเจ้าละผู้บ่าวฟังไทย งามไหวพระธาตุพนมไอ้พาเดินลงกับสาวลาวกินใจแต่คุณนั่นละที่ทอดบ่ไหวแม่แต่ฝันที่ทอดบ่าวไทยละเดยันใจไอ้สิลืมสาวลาว
เมืองร้อยเอ็ดนี่เมืองหมอลำเทเล
ลมบอยบอยใจลอยที่ทอดผู้บ่าวเบิ่งลำคอคอยคองไหลลงงามยาวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวอย่างคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวเราละไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองบ่มีกันดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำโพงทั้งสิมาของใจอาจจะได้ละเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮาบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮา
เสียงผู้สาวร้อยเอ็ดดังๆนี่จ้า
ลมบอยบอยเห็นใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคอคอยคองไหลลงยาวยาวอยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบ่หักสาวเราแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำโพงคงสิมาควงใจก็จะได้ละเพียงเล่ากับไทยบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮาบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮาขอบคุณค่ะ
เอาพี่น้องผมมือสวดๆแน่ บาติโท
คุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ครับ ปากเกี้ยงเง่าเป็น
นี่เหม็นออกมา ไอ้เนี่ย
บทท่านได้เป็นสาว บอกง่ายๆกันภาษาบ้านเฮานี่ขี้ไข้ข้อบทท่านได้หล่อน แต่มีใจเกินร้อยอยากมาเป็นศิลปินอยากมาเป็นดาวรุ่งครับลูกหลานของเมืองร้อยเอ็ดทุกคนจะมีจุดเริ่มต้นเมื่อนี้อาศิบทท่านได้ดีเต็มร้อยคอยฝึกคอยหัดไปคันพี่น้องให้โอกาสนะครับอายุ11 ปีเมื่อนี้หนาวที่ลูกคนขิ้งสั้นสับลาบเลย
ทั้งหนาวทั้งตื่นเต้นน้ำค่ะ
ถึงหนาวถึงตื่นเต้นเนาะอีหลาสิมาอยู่ใจก็ลอยแท้บ่ลูก
แค่ค่ะ
สิมาแท้เนาะ
มึงคิดดีไป
เอาจังไหนวางสั่นแจ็คกี้
อย่าบอกจัง
จักละ คิดดีแล้วบ่ เอาดีๆ
แม่คือบอกจังสั้น
เอาดีๆเด้อ หนีไปไกลบ่ได้คือกูเลยมึง
แจ็คกี้เป็นอย่างจังหนีไปใส่บ่ได้
ถึงมีไรแล้ว มาคุ้มเขาสื่อเฮี้ยนไปของเฉยไหม ก็อยากจะตีไปได้ก็คุ้มเขาเกิด
ครับสนับสนุนลูกหลานของพี่ของน้องครับทุกคนจะต้องมีจุดเริ่มต้นสิไปได้ไกลได้ไกลสำใดขึ้นอยู่กับพี่น้องนักร้องนักล่ำเสียงดีปันไดกันพี่น้องบ่ซอยเชียร์บ่ซอยสนับสนุนก็เปรียบเสมือนของหรือระฆังที่บ่มีคนตีฉะนั้นโดยเฉพาะพี่น้องชาวร้อยเอ็ดติดตามความเคลื่อนไหวช่วงนี้อยู่ในช่วงของเรียนหนังสืออยู่ป.5แม่นบ่ลูกจะต้องเรียนจบก่อนก็สิได้มีโอกาสมาแต่วันเสาร์อาทิตย์หรือ
ค่ะ
ช่วงปิดเทอมเนาะ
ค่ะ
เรียนให้มันได้ม.3ซะก่อนนะครับอย่าดอไหลบอยซีใช่จบป.6 จนดี
มึงอย่าหัวก่อนนี่แหละมึงจบว่า
มาท่านเอกเป็นสาวเอาพี่น้องผมมือสวดแน่น้องน้ำมนต์นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับโดยเฉพาะอยังยิ่งคณะกรรมการพี่น้องที่ให้โอกาสกับหมอลำใจเกินร้อยมากมื่อนี้และสำคัญที่สุดนะครับขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนเครื่องดื่ม
ขอบคุณค่ะ
M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับ